มา Fall Guys มาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มากดเข้าห้องไงอ่ะ
ผมเข้าละ
ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
เฮ้ยเกมเริ่มแล้วแบบไม่ทันตั้งตัว
เฮ้ยผมเจอผมเจอผมเจอไอ้เดาเฮ้ย
เฮ้ยใครดึงวะเนี่ยพี่เต้
ไม่ใช่เฮ้ย
พี่เต้จะมาดึงผมทำไมทำไมเราโจมตีกันเอง ระวังเลยระวังเลยระวังเลยใครดึงวะเนี่ยอย่าดึง เฮ้ยเดี๋ยวมันมีมันมีไอ้เด้งเด้งด้วยเหรอ มันมีไอ้เด้งเด้งแต่เมื่อไหร่ พี่เบสอย่าจับผมนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอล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  เร็วอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า
คนไหนคนไหนคือ
อาห้อยผมเจออาห้อยอ่ะ
มิสเตอร์ฮาร์ดมิสเตอร์ฮาร์ด
แล้วตอนนี้ล่วงรูแล้วคุณมิสเตอร์ฮาร์ดนะครับผมล่วงรูอย่างสวยงาม
ไอ้ไม่ทัน
ไป
โอ้ตก
เอาใหม่เอาใหม่
เย้ ชิว
ๆไอ้ตดวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาแผนนี้เหรอ
เฮ้ย โอ้ ชิวๆชิบหายแล้วตก ล่วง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 
ไม่ได้แล้วผมไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวสามเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์เดี๋ยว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 
ตอนนี้มิสเตอร์ฮาร์ดอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เย่เย่เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ผมเข้าแล้ว พี่เบสพี่เบสสู้สู้พี่เบส พี่เบสสู้สู้
เฮ้ยตรงนี้โคตรดีเลย
พี่เบสสู้สู้
พี่มาแล้ว
พี่เบส พี่เบสสู้สู้
ผมมาแล้ว
เหมือนเมื่อกี้เลยว่ะไอ้บ้า
มันอยู่ตรงไหนหมด
เดี๋ยวพี่เอกพี่เอกเร็วเร็ว เร็วพี่เร็วขึ้นอีกพี่เอกพี่เอกพี่เอกสี่คน พี่เบสเจ็ดเปอร์เซ็นต์พี่เบสสามเปอร์เซ็นต์พี่สามเปอร์เซ็นต์เย้ พี่เบสคนสุดท้ายเลยโคตรสุด
กดแท็บเลยครับพี่
อุ้ยชิบหายแม่งเป็นทีมด้วยเอาละเราต้องเราต้องแตกหักกันหน่อยละพี่ชาย
ทีมกูล่มจมทุกคน
เดี๋ยวผม
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
อุ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน ชิบหายแล้วอยู่น้ำเงินคนเดียว เอาหางมาพี่ ฮ่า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 ไปแล้วไปแล้ว
คนนั้นสีอะไรอ่ะ
ว้าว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 ผมโดนแย่งหาง
คนนั้นสีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
สีเหลืองอ่ะแย่งสีเหลืองเลยพี่แย่งสีเหลืองดิ
แย่งสีเหลืองสีเหลืองเรา
โอ้ย
ไอ้เต้หลังกูป้า
สีเหลืองเลย
เอ้ยไม่ใช่ผมจับผิดแล้ว อ้าว สีฟ้ากำลังวิกฤต อ้าว จับจับเร็ว ไม่ แล้วจะจับทำไม พี่เอ ผมขอหน่อยพี่เอฟ พี่เอฟ แล้วจะจับกันเองทำไมวะเนี่ย แม่งงงชิบ เดี๋ยวสีสีคือผมผมกำลังจะถึงผมกำลังจะถึงพี่เอฟแล้วสีฟ้ามาดึงผมกันเองอ่ะที่เป็นสีฟ้าด้วยกัน What the fuck
เดี๋ยวพี่สีอะไรนะเมื่อกี้
ยืนได้ตรงกลางยืน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรง
มันลื่นนะดิ
แผ่นขอบไม่โดนแผ่นขอบไม่โดน
ยืนตรงกลางยืนตรงกลาง
ก็เลย
ผลักออกผลักออกพี่เอฟพี่เอฟผลักออกผลักออกเออ เอาเวรกรรมตามสนอง
ไอเซซิกยูซีกูแลโอเคไหม
โอเค
เจม
กูแล
มันด่านกด
ยัง
กูแล
กูแหลกพี่เจมพี่เจมอย่างแหลกเลย โคตรแหลกเลยพี่ยูผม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 ถามพี่ยูให้แน่ใจได้ป่ะว่าอันนี้ไม่ได้มียาอมเป็นสปอนเซอร์ Live เราใช่ป่ะ
ไม่มีไม่มี
โอเค
ไม่มีไม่มี
เราเราเราใส่กันแบบ ผม
ว่างใช่ไหม
เริ่ม เริ่มเจ็บคอ
ว่าง
เอา
เตรียมตัว กด tab แล้วเล็ง
เฮ้ยเขาอยู่ข้างหลังผมเลย
เอาเลยเอาเลยอยู่ซ้ายมือพี่
ไอ้ดึงผมเว้ย
พี่ดึงเขาพี่ดึงเขา อึบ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 
น้องกายรอพี่ด้วยน้องกาย
ไม่รอไม่รอผมไปก่อนพี่ยูพี่มาทวงคลิปแก้ผ้าผมไม่รอพี่หรอก น้องพี่อย่าอย่าลุง อย่าลุง โอ้ย ชิบหายแล้วข้างหน้าคนเยอะมาก
ไปหมดเลย
ไปด้วยไปด้วยพี่ยู ผมอยู่หลัง
ขวาขวา
พี่ยูรอผมด้วย
น้องกายรอพี่ด้วยน้องกาย
ไม่รอไม่รอผมไปก่อนพี่ยู ไปแล้วไปแล้วเจอกัน
เต้
เขาไหลหมดเขาไหลหมดเขา reset เขา reset เฮ้ยน้องพีรอดึง ไปแล้ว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  พี่อยู่พี่จะไม่เข้าหรอกนะ พี่จะไม่เข้าหรอกนะ ใครแกล้งพี่อยู่บอกผมได้เลย
เออมีคนแกล้งพี่ด้วยเหรอ
มา เป็นด่านด่านโคตรวัดดวงเลยเนี่ย
ด่าน
ด่านเล่นอย่างยากเลย
โคตร อาร์ เอ็น จี
คือไม่รู้ว่าผลไม้จะลงใส่หัวใคร
พี่เอกอย่าเลยนะพี่อย่า
พี่เอฟเราไม่จับกันเองพี่เราไม่จับกันเอง เราไม่จับเราไม่จับ
เฮ้ยไอ้กล้วย
โอ้ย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 กูตกเลยแม่งเอ๋ย เฮ้ยพี่เต้พี่เต้อย่าพี่เต้ พี่เต้ พี่เต้ พี่เต้ทำทำไมอ่ะ
ไปนี่ไปนี่ไปไปค้อนข้างค้อนอ่ะ
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อย่าพี่เบสพี่เบส พี่เต้แกล้งผมไง ผมไปขวาแทนพอไปซ้ายพี่แกล้งผมสองรอบผมไม่ไหวแล้วเฮ้ยด่านอะไรอุ้ยเดี๋ยว
เข้าหาแสง
ไอหิวแสง
ผมปิดประตูได้นะคุณถึงจะไม่ไปไหนได้
ฮะอะไรนะ
คุณถึงจะได้ไปไป
อ๋อ
นี่เราวิ่งไปปุ๊บ
มาแล้วเหลือใครนะ
อย่าไปทางนู้นสิ น้องมีอย่าปุ๊บ
เฮ้ยมันเลี้ยวกลับมันเลี้ยวกลับมันเลี้ยวกลับ เย้
ไอ้เบสเหลือสอง
พี่เบสแล้วหน่อย
เดี๋ยวพี่เบสพี่เบสห้าสิบพี่เบสห้าสิบ
ติดเลยตรงนี้ติดเลยไม่มีใครได้เอา
มีเก้าสิบเจ็ดเปอร์แล้วพี่
อย่าไปอย่าไปไปไปเก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดเปอร์เก้าสิบแปดเปอร์พี่เบส
โอ้ยด่านนี้อีกแล้ว
เล็งไปที่ Zylnazter ครับ
What the fuck ไม่ใช่ผมมา
โอ้ย
เฮ้ยเอามา
โอ้ยลมไม่หยุดเลย
เจ็บตัวไม่หยุดจริง
หัวม้าเลย
โอ้นี่มันด่านอะไรเนี่ย
เออทำไมมันตุยหนุ่ย
โอ้ยมันยากจังอะพี่ตรงเนี้ย
ไม่ยากไม่ยาก
ยากทุกอย่างเป็นไปได้พี่ผมเคยติดในท่อระวังด้วยนะ
ไอเจพี่หนึ่งอีกแล้ว
เจมใจเย็นครับ
เอาได้เบา
เดี๋ยวกายเม้มปาก
เมมดิ
ไอ้ไม่
ไม่เมมไม่เมมแล้วไม่เมมแล้ว
เดี๋ยวแล้วเจมทิ้งห่าง
ตัวแล้วเจม
กายพี่เห็นนะ
ไม่
เฮ้ยเจม
เดี๋ยวเกมที่หนึ่งวะเนี่ย
น้องพีช่วยด้วย
ไปแล้วพี่กายเจอกันครับ
กาย
โอ้โหข้างหน้าคนเต็มเลย
ไป
ยืนมองผมได้แต่ยืนมอง
ไอ้เหี้ยตกสองรอบเลยคือเดิมหน้ากระแทกยู่หมดแล้ว
เดี๋ยวกาย
กายดีดกีตาร์อยู่
ไม่ได้ดีดเปล่าเลย
อย่างนั้นหรอ
กายดีดลูกของแป่งอยู่อะ
กายจุกไว้กายเล่นทำไมอ่ะ
กายเราไม่เจ็บหรอ
เจ็บจุกจุก
กายเล่นปิงปองตอนนี้นะ
ชิบหายแล้วแล้ว quest quest แม่งวิ่งพอดีเดี๋ยวผมผมช่างมัน quest quest ตายได้พี่แต่ Fall Guys ตายไม่ได้ผมบอกแค่นี้
เดี๋ยวเราดูกายไม่เดิน
ใช่เหรอแต่กาย
ผมเดิน
รัวๆเลยนะ
พี่เจมส์
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมเลย
โอ้ยโอ้ยด่านนี้แล้วนะ
เก่งไม่กล้าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวคนมันเยอะเกิน
จริงครับ
เอ้า
เฮ้ยกระโดดสองทีทำไงอ่ะ
เดี๋ยวใครดึงผมเนี่ย
control พี่ฟุ๊ก
กระโดดแล้วคลิกขวาพี่ฟุ๊กกระโดดแล้วคลิกขวา
พี่บอลเต้นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเลยพี่ก็พี่
กระโดดเอ็กได้
วายวายกอริลล่ากดกระโดดไม่หยุดเลยครับ
หาห้อยหาดึงการหาห้อย
เฮ้ยแล้วเบียดทำไมอ่ะ
ตลอดเลย
น้องน้องเน่าเบียดทำไม
น้องเน่าเฮ้ยโอ้โห
ไม่เป็นไรกายที่มัน
นี่แน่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 
ไอไอพี่
ไอ้ซีกได้ไอ้ซีก
พี่เกือบตาย
เอออย่าอย่า
เร็ว
เข้ารอบไปก่อนนะครับไปตรงตรงพัดลมตรงพัดลมตรงพัดลมเราวิ่งกลาง
ครับ
วิ่ง
วิ่ง auto
ใช่เหรอ
นิ้วใหม่เนี่ย
ใครจับกูเนี่ย
ไปแล้ว
เออ
เฮ้ยอย่างเงี้ย
วิ่งตรงวิ่งตรงเลยตรงเลยทางตรงทางตรงไปตรงกลางตรงกลางเลยลุย
เราสายกลางสายกลาง
เฮ้ยได้ด้วยโว้ยได้ด้วยโว้ยอ้า
เน้นปากเน้นปาก
โอ้ย
ตกสองรอบแล้วแย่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 แล้ว
ผมอยู่ไหนเนี่ย
เรารอดได้ไง
กูนี่ไป
เฮ้ยผมไปไม่ได้ผมไปไม่ได้เวียนหัวจริงเออผ่านแล้วผ่านแล้ว มันเร็วมากเลยอ่ะ
ให้
เร็วอ่ะ
เออมันเร็วกว่าปกติน้องพี่น้องพี่ภาพเดียวกับพี่เลยสองรอบแรกแม่งเหวี่ยงกูตกด้านซ้ายเนี่ย
เชี่ยมันแรงแบบแรงแบบแรง
แรงมาก
ทิ้งอีกน้องพี่
เดี๋ยวแมวล่วงไปแล้วเหรอ
กายชวนพี่เอกเล่นแรดไก่ชวนพี่เอกเล่นมาโลดีกว่า
ๆอ๋อใช่เหรอโอ้มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยนะ
โอ้ผมไม่ชอบด่านนี้มันมีหาง
กล้า เดี๋ยว
กล้าพี่ยืมห่างแป๊บนึงกล้า
เดี๋ยวมันมีคน มีคนไปเล่น
ว้า
กู
ใครพี่
อย่านะ
ไม่รอดอาร์ต
พี่เบส
ไอพี่
ดูดิยืนเดี่ยวเลย
เดี๋ยวชมพูนี่จะมาไล่ผมทำไมอ่ะชมพูอย่า
โอ๊ย
อย่าชมพูอย่า
พี่เบส พี่เบสไปเล่นลอตอาร์คจริง
ไอเบสไปเล่นลอสอาร์ต
เน็ตหลุดหรือเปล่าพี่
อุ้ยน่าเกลียดนะ
แล้วแม่งเอ้ยใครพาไก่มาด้วยเนี่ย อ้า
พี่ขอแล้วกัน
พี่เบสไปวิ่งจริง
อย่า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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ๊ย
ไม่ใช่อะไรพี่ยืนนิ่งอยู่เป็นสอง
อย่านะ
เออกูเห็นนะมึงยืนนิ่งอ่ะ
นาที พี่ตกรอบแล้วเนี่ย
อย่านะ อ๋อ
เฮ้ย
อ้า อย่ามาแย่งห่างกัน
คนนั้นไง กล้าคนนั้นน่ะกล้า
พี่โอเต้สู้
ไม่นะ
หยิบไม่ได้
ไม่นะไม่มีใครมีหางเลยเหรอ
ๆนั่นไงนั่นไง
โดนแย่งหางไปแล้ว
สิบห้าวิเท่านั้น เฮ้ยผู้เอ
เออวิ
ตรงนี้แหละพี่โอเต้ไปเร็ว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 พี่โอเต้หนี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 
คนอื่น
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครตัดหน้าวะพี่โอเต้หลัง
เดี๋ยวใครปาดหน้าผมเนี่ย
โอ้โห โอ้โหวิสุดท้ายวิสุดท้ายอ่ะ เย้ ชิวๆไม่รอไม่รอผมไปก่อนพี่ยู
หน้าผมเนี่ย
ผมโดนผมโดนแย่งวิสุดท้ายเลยอ่ะ
พี่โอเต้ตะกี้อาห้อยโดดมาข้างหลังพี่มีหางด้วย
ไม่มีไม่มี
ผมโดนปาดแปรด
โดนปาดเหมือนกัน
พี่เอฟ
แย่งกันเยอะ
พี่เอฟผมจดเลยนะเมื่อกี้
เออเอฟแม่งมาแย่งกันเอง
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ไม่คืน
ทีมเนี่ย